EP 33 หนังสือ At Your Best เป็นคุณแบบที่ดีที่สุดของ Carey Nieuwhof ชีวิตทุกวันนี้หลายคนรู้สึกว่า เวลามีน้อยแต่ภาระเยอะ ตื่นมาก็เหนื่อยแล้ว พอทำงานก็ไม่ทัน พอถึงเวลาสำคัญ กลับไม่มีพลังเหลือ หนังสือ At Your Best เลยพาเราไปค้นหาวิธีใช้พลังงาน เวลา และความสนใจ ให้เกิดประโยชน์สูงสุด เพื่อให้เราใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่ แนวคิดหลักหนังสือคือ การใช้พลังงานให้ตรงกับช่วงเวลาที่ดีที่สุดของตัวเอง ทุกคนมี โซนสีเขียว Green Zone คือช่วงที่เรามีพลังที่สุด สมองโล่ง คิดสร้างสรรค์ได้ดี บางคนเป็นตอนเช้า บางคนเป็นช่วงบ่าย ถ้าเราเอางานสำคัญที่สุดในชีวิตไปทำในช่วงนี้ ผลลัพธ์จะเปลี่ยนไปทันที ส่วน โซนเหลือง Yellow Zone คือช่วงที่พอทำงานได้แต่ไม่เต็มที่ และโซนแดง Red Zone คือช่วงที่พลังหมด งานที่ทำช่วงนี้มักออกมาไม่ดีเท่าไหร่ ผู้เขียนบอกว่าปัญหาของคนส่วนใหญ่คือ เรามักเอางานไม่สำคัญไปยัดไว้ในโซนสีเขียว แล้วปล่อยให้งานสำคัญต้องไปทำตอนที่หมดแรง กลายเป็นว่าทำทั้งวัน แต่ไม่ก้าวหน้าไปไหน ดังนั้นสิ่งที่ควรทำคือ เรียงลำดับความสำคัญใหม่ เอางานที่มีผลต่ออนาคต เช่น การคิดกลยุทธ์ การสร้างผลงานใหญ่ หรือการเรียนรู้ ไปไว้ในโซนสีเขียว ส่วนงานประชุมเล็กๆ งานเอกสาร หรือสิ่งที่ใช้พลังน้อยๆ ค่อยย้ายไปไว้ในโซนเหลืองและแดง อีกจุดสำคัญคือ การบริหารเวลา ผู้เขียนแนะนำให้เราแบ่งวันออกเป็น 3 ส่วนได้แก่ 1. เวลาที่ดีที่สุด Green Zone คือการทำงานที่มีคุณค่ามากที่สุด 2. เวลาปานกลาง Yellow Zone คือการจัดการงานทั่วไป และ 3. เวลาต่ำสุด Red Zone คือการทำงานที่ใช้แรงน้อย เช่น ตอบแชท เล่นโซเชียล หรือพักผ่อน นอกจากนี้ยังมีเรื่องการพูดว่า ไม่ ให้เป็น เพราะทุกครั้งที่เราพูดว่า ใช่ กับสิ่งไม่สำคัญ เรากำลังเอาเวลาที่มีค่าของตัวเองไปแลก โดยไม่รู้ตัว ผู้เขียนเลยชวนให้เรากล้าปฏิเสธ สิ่งที่ไม่สอดคล้องกับเป้าหมายใหญ่ เพื่อปกป้องพลังงานของเราไว้กับสิ่งที่สำคัญจริงๆ สุดท้าย Carey Nieuwhof เน้นว่าการจะเป็นตัวเราในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด ไม่ได้หมายความว่าต้องทำงานเยอะขึ้น แต่คือการใช้พลังงานอย่างชาญฉลาด จัดลำดับให้ถูก แล้วทำสิ่งสำคัญในเวลาที่เรามีศักยภาพสูงที่สุด สรุปสาระสำคัญหนังสือ คือ คู่มือสำหรับการจัดการ พลังงาน เวลา และการโฟกัส เพื่อให้ชีวิตไม่ใช่แค่ยุ่ง แต่ก้าวหน้าไปข้างหน้าได้จริง เราจะได้ไม่เพียงแค่ทำงานให้เสร็จ แต่ยังทำชีวิตให้สำเร็จด้วย ครับ หนังสือหนึ่งเล่มเปลี่ยนชีวิตได้เสมอ ถ้าชอบสรุปสั้นๆ แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตาม แล้วมาสรุปหนังสือดีๆ ไปด้วยกันครับ Inspiration Channel ขอบคุณครับ